สวัสดีครับอยู่กับผมแซ๊กวัยรุ่นทำกินนะครับวันนี้เรามีภารกิจครับเราคิดถึงอะไรไม่ออกเกี่ยวกับเรื่องการซ่อม service ครับเราก็ต้องมาร้าน AT Superbike ครับเพราะว่าเขาครบวงจรอยู่แล้วนี่งานยากๆแบบนี้ร้านทั้งฝีมือดีๆครบวงจรแบบนี้วันนี้เราจะเอาท่อใบนี้ครับมาดูท่อใบนี้มันผมว่าผมจะเปลี่ยนไส้ใหม่เอาให้มันเบากว่านี้นิดนึงนะครับเพราะว่าลำโพงผมจะเปิดเพลงฟังบ้างเดี๋ยวจะฟังไม่ได้นะก็จะเอาท่อใบนี้ไปเปลี่ยนนะครับ
อืม
ที่ร้าน AT Service นะครับแล้วก็เอาท่อเดิมมาใส่แล้วก็จะเอาท่อใบนี้ไปใส่ใหญ่ใหม่แล้วค่อยกลับมาเปลี่ยนดูว่านี่ช่างเขาจะใช้เวลาภายในเวลากี่นาทีในการเปลี่ยนท่อใบนี้ถ้าเร็วถือว่ามืออาชีพแล้วปามไปเลยไปเลยขึ้นมาที่ตามพี่ผายเลย เวียดนามเฮาส์ครับซอยเล็กๆข้าง AT เลยนะครับ แต่จริงๆท่อใบนี้มันก็พอแหละแต่คือแบบว่า
อ่า
เรามีลำโพงไงเวลาเราเปิดลำโพงแล้วมันจะ
บ้าน อ่า
ไม่ค่อยได้ยินไง
นี่
ถึงเรียบร้อยครับ AT Service นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีพี่อาร์ครับนี่ครับเจ้าของร้านครับแล้วนี่ช่างครับช่างวันนี้ภารกิจของผมคือเปลี่ยนท่อผมจะดูว่าช่างสามารถเปลี่ยนท่อผมภายในเวลาในกี่นาทีนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ร้อนแค่นี้
เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูครับว่าช่างเราจะมีวิธียังไงเอาแบบร้อนๆเลยครับเดี๋ยวเราดูว่าเปลี่ยนท่อภายในเวลากี่นาทีครับเราไปเริ่มกันเลยครับผม ช่างกำลังทำครับเราก็แนะนำเพื่อนๆครับแบบเพื่อนๆที่อยู่แถวปริมณฑลนะครับ อยู่แถวนครปฐมหรือว่าภาคกลางหรือว่ามาเที่ยวต่างจังหวัดรถทรงรถเสียอะไรแถวนครปฐมนะครับ เรียกใช้บริการได้เลยครับเพื่อนๆมีรถสไลด์มีรถอะไรนี่มาดู นี่ครับ มีรถไปรับท่านถึงที่นะครับว่าท่านจะไป service รถเสียข้างทางหรือว่าจะซ่อมบำรุงถ่ายมันเครื่อง เปลี่ยนยางปะยางนะครับน็อตเนิร์หลุดคอหลุดคอแตก อะไรเงี้ยครับ เรามีบริการได้เลยครับ โทร 089-9114064 ครับเดี๋ยวผมไปรับมา แล้วก็มาซ่อมที่นี่ครับ บอกเลยว่า มาตรฐานแล้วก็บริการประทับใจ แล้วก็ราคาถูกอีกต่างหากนะนี่ระหว่างนี้ช่างก็กำลังทำอยู่ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับ อ๋อครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
1,500
ใช้เวลาไปทั้งหมด17 นาทีนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอดครับวันนี้ ก็คิดค่าบริการเท่าไหร่ดีครับพี่ครับค่าบริการเบาๆ
กันเองกันเอง
กันเอง เท่าไหร่ครับ
ฟรีไปฟรีไป
ไม่ได้ ถ้าอย่างผมฟรีอยากจะบอกว่าค่าบริการถ้าเกิดว่าเปลี่ยนท่อแค่นี้เบาๆเราเกรดพรีเมียมแต่ราคาต้องค่าถนน
ร้อยเดียวร้อยเดียว
100 เดียวพูดไปเล่นแต่ความจริงครับเปลี่ยนท่อครับ100
ร้อยเดียว เอาจริง ร้อยเดียว
เดียวถ้าเป็นบิ๊กไบค์
แล้วแต่ความยาก
แล้วแต่ความยาก
อันนี้มันไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากมากนะครับพวกบิ๊กไบค์พวกTPR ดูคติอะไรเงี้ยแล้วประมาณราคานี้ไหมเลยราคานี้ไหม
ช่างเปลี่ยนท่อมาเท่าไหร่ อย่างนี้ไม่ยาก
แต่รุ่นไม่เท่ากัน ก็คือเอาง่ายๆก็คือเปลี่ยนท่อราคาหลักร้อยแล้วกัน
หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยนะครับ ใช่
<laughs> จะไม่ให้ฟังเสียงเลยเหรอ
ครับจากท่อเดิมนะครับ จากท่อแต้งกลายเป็นท่อเดิมดูเสียงเป็นไง
อ่า นุ่มหูขึ้นเยอะ
โอ้โห เยอะแล้วสุดยอด
เราจะฟังเพลงแบบได้ยินกันแล้ว
ได้ยินเรียบร้อยบริการดีรวดเร็วทันใจไม่ต้องรอคิวอะไรมากมายครับราคาเป็นกันเองที่ AT Service นะครับนครปฐม ลาไปก่อน